ในเวลายามเบ็ดครับช่วงสี่ทุ่มกว่าครับ
กระทงเต็มเลยว่ะ
ก็มีชาวบ้านมาตกปลาครับตอนกลางคืน เออ ขอที่ตักหน่อยตักนะ นี่ครับ ได้แล้วครับ แต้มแรกสำหรับคืนนี้ครับ มาเบิ่งกับตัวใหญ่ๆงามๆ โอ้ นี่ไซส์สวยๆครับ
ได้เหรอ
มาแล้วครับมาแล้วหลังนี้ครับ โอ้ ไซส์สวยครับ
กินข้าวกับผม
โอ้ตัวงามอยู่ดิ มาเลยครับเข้าไปเลยโอ้โห เบิ่งครับพี่น้อง โอ้จมเลยอย่าบ้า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 ดังมาก โอ้ออกป้องขาเลยเหรอ เริ่มสื่อเลย นะครับ หืก็ยังถือข้างๆไหมพี่
หมู่บ้านน่ะเกี่ยวหางตัว
โอ้ก็ยังมาพี่แม่นั่นน่ะเห็นบ่
มาเป็นฝูง
ทีแรกตรวจว่าติดติดมันสะบัดไปถึงหางเลย
มันก็ยังก้างก้างเหียงเลยวะ โอ้ยเดี๋ยวด้วย ผมปวดเบาๆนี่กินผีไหม กูตาย โอ้ นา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 โยมโยมโยมว่าปลาเข็งโอ้ย หุ่นล่างหุ่น ปั๊มรถว่าสัน อึบ ตัวงามเลย เบ็ดคมแฮง โอ้โห หลังนี่ โอ้ โห
โอ้ยบู
ปลาบูใหญ่ครับ
เกียม
มันมัน โอ้โหโห
ขึ้นหนวดเงี้ย
โอ้โห ไปเบิ่งครับมันคือปลาหยังครับ ด้านหน้า
ขึ้นหนวดเงี้ย
ออกไปแล้วใกล้ๆครับ ไอช่อนครับ โอ้ หักออก โอ้ ตัวงามอยู่นี่ โอ้โหโหโห โอ้ กินสีผลยากเลย เต็มเต็มลำเลย เออ อือหือ
เอาขี้มาบิดออก
เอ้ย
เป็นสีสัตว์เศร้า
นี่ มาอีกแล้ว อีกแล้ว ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จะบอกว่าตาข่ายเลย สวยงามครับ ปรากฏหน่อยอ่ะนี่ไง ไม่พายไม่พายไม่พาย อืมโอ้แม่น เฮ้ยปลานางบ่เนาะ ปลาเสื่อม นึกว่าปลานาง ปลาเนื้ออ่อน ยังไม่พอน้องเงิน นี่เลยครับ โอ้ โหไซส์ใหญ่ๆกำลังเข้า อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห นี่ครับ ตัวงามเลยครับ ปลากดใหญ่ๆสิครับ แต่ปลากดนี่ปลาเข็งนี่แน่นอนเนาะโอ้ทีนึง
มีสองสองเหรอ
หึ หลังเดียวถือปลาบูสองตัว
ที่ถึงเอิ้นมูลมาดิ
โอ้พากันมาตามไปถอนกับบอกเว้ย เฮ้ยเซียวไปแสว่าเซียว
อย่ากินผู้เดียวดิเนาะ
ปากมันคมเลยงับบ่ได้นี่ อ่าที่อันตรายเลย
กับ เสียงตัวใหญ่ จัดเนี่ยเดี๋ยว
เอ้า
ร้อนนักบดบ่
โอ้ลงไปเกาะใหม่พูน เกาะในไม้ข้างล่างพุ่นแม่ โอ้ กูตาย อยู่บ่อยู่สองหลังพุ่นทั้งหน้าแม่นบ่นั่นหลังนึงอ่ะ อืมสุดยอด โอ้โหไม่ไม่ต้องใหม่ต้องใหม่ มาแล้วพี่ ตัวงามอยู่ ตัวนี้บรุษ ขึ้นได้เลยสบาย ยกเว้นตัวใหญ่ ถ้าตัวใหญ่นี่ต้องตักอย่างเดียว <laughs> ความเสี่ยงสูง เอ้ บิ๊กใส่ไปใส่มือหนอ
หลบเต่าคนแล้ว
เฮ้ย โอ้ยใส่ไต่ข้างที่เหนียวแห้ง กินเขาแต่หมองนี้เหนียว โอ้ ครับ
อืม
โอ้โหโอ้โหโอ้โหยอมอีกแล้วโอ้โหยอมอีกแล้วยอมอีกแล้วยอมอีกแล้วครับยอมอีกแล้วด้านนะ ยอมอีกแล้วครับ อีกแล้วครับท่านอีกแล้วโอ้โห โอ้ยตัวงามแห้ง ปึ้ง ใสสวยใสสวย ตัวงามเนาะ โอ้ สวยสวยครับ
น้ำใส
เนี่ยปลาปู
เอาปลาทรายคือยังสีนี่ปะ เอาปลาสู
สีขาว สีขาวเลย
กลมกลืนกับทรายไปเลย
สีปลาสีสาย ผลงานร่วมครับมื้อนี้ครับก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่ ครับ ประมาณโลกว่าครับวัยรุ่นก็รอบเช้าครับไปนอนแล้วครับ ตอนนี้เวลาตีสี่ครึ่งครับได้เวลายับเบ็ดครับไปหลุดมึงสิมานปะครับ
เลยแล้วเหรอ
มาแล้วครับมาแล้วพี่น้องครับ โอ้
ปลาคอตอนนี้ปลาคอนี้ โอ้หลังจมเลยวันน้ำ
นี่ตามตาม เอาหากินลักษณะนี้บ่มีรอด ตัวงามอยู่เด้อเว้ย กินข้าวปลากัน ถ้างัดสวบถ้ามันสวบตีด้านบนนี่จังไดก็ บ่รอด
โอ้ โหพี่ไฟไฟเปิดไฟสูงครับโดนเต็มเลย เบ็ดเบ็ด เบ็ดเบ็ดหลัง ไหน โอ้ย
โอ้นั่งหนาพุ่นโอ้
ปลา
เขาพิษเขาพิษช่วย
ไฟมองไฟเต็มตาหูตาเนี่ยแม่งวะแม่งเขาหูตาคนไฟเยอะวะ
เขาพิษเขาพิษช่วย โอ้โหตรงงามอยู่ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตอนนี้เราโดนจู่โจมด้วยอะไรแมง แมงตรงหัว
โอ้ยเดี๋ยว ตัวงามมากเลย
โอ้โห เออไม่ได้ใส่หนีเลย
สวยสวย หลอดหู
กลับด้าน
โอ้ย คือจะหูว่าหูขาดอยู่นี่
ตามนี้
เนาะ สายตาปลานี่เรียกว่าหลี
เหมือนปลาเหลียงเนาะว่า ธรรมศาสตร์เนาะ
อัตราการ
โอ้ โหเขาโดนรุมเร็ว
ไปถัก เอาไปถัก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 ขึ้น
โอ้ยหิมาลนพี่น้องหิมาลน
ไป
อ๋อหิมาลน โดนลุมโดนลุม
เอาล้างนึงนี่สิล้างนี่ไปไหนล้างคู่กัน เอานี่ดิแต่ว่าล้างนี่เอาเอาคือคือยัง โอ้ยปลาเค็งปลาเค็งปลาเค็ง ว้าว ใสสวยครับ แข่งกับแม่งอย่างเดียว มีเบิ่งแม่งอยู่เลยพี่น้องที่ไพ่ก่อน
มาแล้วเลือดจอดมาได้เลย ไปเลยบอไฟออกเลย
มาแล้วครับ แต้มที่สามไปเลยไปเลย โอ้โห
โอ้
เอาเอา
อยู่แล้วอยู่
เอาปลาหยังจมจมจมโอ้โหตัวใหญ่เลย
อยู่อยู่
โอ้ตัวใหญ่เลยไอ้ยา
ไปไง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  โอ้โห กำหัดอีกเลย ใส่แค่เด็กน้อย
ตัวงามแม่ ใส่สวยเลย
สีบ่มีอะไรจะบ่มี
สำแขนเลย
ไปไป go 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 go
เอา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  เอาบักนะ
ตรงนั้นโดดขึ้นเรือเฉยเลยวะ มาเล่นปีกบ้านเรานะครับอยู่กลางแม่น้ำ
เป็นลานโต้ครับเอาเป็นลานลานเลยล่ะนี่ สุดซอยมึงนี่แหละครับโอ้โห
ตอนนี้เราโดนลุมแล้ว
แม่งเอียงหนอ
พี่ขาว อันนั้นมามาแต่เด็กเอง ยังบ่ทันเลย
นี่
โอ้ลอยมันตรงเลยบางที
ดีแห้ง โอ้โหเลยโอ้โหโอ้ดีแห้งเลยคุณ แปลกจะเป็นยังจังเสือกสปริงขนาดนี้โอ้โหโอ้โหครับ ด้านหน้าครับ โอ้ย มาเบิ่งไกลๆครับมาเบิ่งไกลๆโอ้โหตัวใหญ่เลย ไซส์ใหญ่แล้วครับ
มันคือว่าเนี่ยคือห่าว
เห็นบ่ บินบินนิดเดียวเลย เกือบแม่นรุดไหม
เร็ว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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ถอยเลยมาถอยเลย
โอ้แวมไพร์แล้วก็แวมไพร์มาแล้ว
ออกเสียงว่าไดเดี๋ยว ผมเชื่อไม่
โอ้ลำใหญ่เลย คุณตั้งนานถึงป้าเขาคานบ่ ลำสอดแจ้ง
นี่ก็เป็น อืม ได้ถ่ายชุด
โอ้หลังสุดท้ายอะไร หลังสุดท้ายครับโอ้ยปลาเนื้ออ่อน รุ่นนี้ปลาโดนี่มาคักแล้ว
มาประทันแบ่งครึ่งโอ้โห
จังไดก็ได้ขอแต่เบ็ดจะตกก็พอ โอ้ตัวงามเนาะนี่
ใส่ขึ้นแล้วเลย
ปลาเนื้ออ่อน ปลาเสื่อม
ไป
เอาเบิ่งผลงานนะครับนี่ หนึ่งหาโต้หกโต้ครับหกกับปลาคอ มันมานครับ ไป ครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่า ผ่านอยู่ถึงแม้ว่าป้าสิบ่ใครกิน ปานใดครับ สู่ทั้งล่างบ่ได้เนาะ แต่ถ้าถึงเมื่อก่อนช่วงเฮาใส่ใหม่ๆกับโซนนี่ ป้ากินดีแฮงครับ ก็บวกกับว่า ป้ากินดึกแน่ครับบ่ไหวช่วงที่เฮานอนครับเพราะว่าเฮากลับก็เกือบตีหนึ่งอะเนาะ ตีสองตีสามตอนนี้ก็ตีสี่ได้นอนสองชั่วโมงกว่านะครับ ก็ ตื่นมายามบ่ซั่นสิบ่ทันเวลาครับ สำหรับทีมนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ โอเคครับมื้อนี้ผมทั้งสามคนลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับครับ
มัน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 หลุดกันต่อกับมืออื่นครับ ได้อยู่แล้วก็ประคองข้างล่าง
คอนโต
เวลาตีหาตอนนี้ตีหากลัวแล้ว
ไปโอ้โหดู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 